ที่จะเดินทางมายังสถานที่ที่จะประกอบพิธีในการสักการะทุกความสุขตลอดยุคไม่เห็นห่างครับนายกเหเป็นอาจารย์ครับไม่เห็นเทศอันศักดิ์สิทธิ์ครับซึ่งประกอบด้วยองค์เทพพระภูมิเจ้าที่และศาลพระภูมิเจ้าที่ดอกนะครับ มีพระพักตร์และพระพรหมสี่หน้าด้วยกันนะครับท่านเดินทางมาร่วมใน การประกอบพิธีอันสำคัญในวันเทศบาลท่านเลือกอธิษฐานกันได้เลยครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับในวันเทศบาล ครับ พระพุทธศาสนา
ราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ในราชกิจจานุเบก
สังฆังนามามิ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ติพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ติพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิ
ตา
อามะพันเต
ปานาติ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสมาธิยามิ
สุรา นิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะนิพุติงยัน
ตันตังเทียเมตรังอุติตโพราคิเรกมปิโยทิตสาเอนโตตันเตจะสารวตุเตจยมาตาวากิจากรรมสเนียวสุานิโวเพียตคานกรรมติหาตสุตารุนันตันตาวันติโยจะเชสันเตนะโตมวิตินาจิรวตุเตจยมังคลานิสัจจาวิหายมติสานกมัตเกโตวานาพิโรปิตมนังอติอันตโพตังปัญญาพุตังมเหติพุนเนนะเทระพุทธเปนะวิตินาจิตวามุนินโตระเทมตันติอิตวานนะเทกวิวิธานิสุติตัง สุขโน สุโมโหโตนะสุเยตังพระมจาริ
กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เย็นก็ต้องไปดูแลตามสถานที่ หรือไปร่วมงานสังสรรค์ ริปุเรนตี สาคารังเอวะเมวะ